หัวใจหลักของการเป็นนายหน้าที่เป็นมืออาชีพ คุณจะต้องมี 5 ข้อนี้เท่านั้น คุณถึงจะประสบความสำเร็จในอาชีพของคำว่านายหน้าประกันค่ะ หลายคนนะคะอยากจะเป็นนายหน้ามืออาชีพ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องโฟกัสอะไรบ้าง วันนี้จะมาบอกให้ทุกคนได้ฟังว่า 5 หัวใจหลักสำคัญที่จะทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นนายหน้ามืออาชีพได้ 1. ความซื่อสัตย์และความโปร่งใส เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากที่คุณทุกคนนายหน้ามืออาชีพจำเป็นจะต้องมีทั้งลูกค้าและก็บริษัทนั่นเอง 2. ความรู้ลึกในผลิตภัณฑ์ วันนี้เราต้องเข้าใจในผลิตภัณฑ์ให้ดีค่ะ เวลาลูกค้าถามเราตอบได้อย่างชัดเจน มันจะทำให้ลูกค้าเกิดความเชื่อมั่นเรามากยิ่งขึ้น 3. บริการหลังการขาย บริการหลังการขายสำคัญมาก ต่อให้คุณขายเก่งอย่างไร ถ้าคุณบริการลูกค้าไม่ดี คุณก็จบได้เช่นกัน 4. การสื่อสารที่เข้าใจง่าย ภาษาเป็นเรื่องสำคัญที่สุด พูดอย่างไรให้ลูกค้าเข้าใจเกี่ยวเรื่องของภาษาของประกัน ทำอย่างไรให้ลูกค้าเข้าใจง่าย เอาทฤษฎีแปลงมาเป็นคำพูดเพื่อให้ลูกค้าได้เข้าใจ 5. พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ปฏิเสธไม่ได้ว่าการเป็นนายหน้าที่เป็นมืออาชีพ คุณจะต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา จะบอกว่าพอแล้วฉันมีความรู้มากแล้วไม่ได้ค่ะ การพัฒนาตัวเองจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่เก่งขึ้น รู้ทันเหตุการณ์ขึ้น แล้วก็คุยได้เป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น เห็นไหมคะ ทั้งหมด 5 ข้อนี้หากคุณอยากจะเป็นนายหน้ามืออาชีพ คุณจำเป็นจะต้องมี 5 ข้อนี้เท่านั้น คุณจะกลายเป็นนายหน้าที่เป็นมืออาชีพได้อย่างง่ายดายค่ะ หากเห็นว่าคลิปดีๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆไลฟ์ดีๆที่ส่งตรงจากเราให้กับคุณ เพื่อคุณจะไม่ได้พลาดในการที่จะเป็นนายหน้าที่เป็นมืออาชีพนั่นเองโชคดีนะคะ